เจ้าเก่าวันนี้ครับพามาที่หน้ากระทรวงสาธารณสุขนะครับวันนี้ผมนั่ง BTS มานะครับบอกว่าตรงนี้มีร้านข้าวมันไก่อายุกว่า 60 ปีเจ้าเด็ดเจ้าดังนะครับจะอร่อยเด็ดแค่ไหนตามไปชิมกันครับ อยู่กับคุณพร็อพนะฮะทายาทรุ่นที่ 4 นะครับถามพร็อพหน่อยว่าร้านมงคลชัย
ครับผม
1 สาขานี้กี่ปีละ
ถ้าที่ของสาขานนท์นะครับจะประมาณ45ปีแต่ว่าที่เทเวศสาขาแรกจะ60ปี
45 ปี โอ้
ใช่ครับ
นะฮะรุ่นที่ 4 แสดงว่าเราเริ่มมาตั้งแต่รุ่นไหนรุ่นอาม่าอากง
รุ่น จะเป็น อากงครับเป็นรุ่นอากงใช่ครับใช่
อากงเลยอากงนั้นก็อยู่ที่เทเวศ
ใช่ครับ
โอ้และตรงนี้คือ 45 ปีนะครับแล้วเมนูเด็ดๆของเราที่ร้านมีอะไรยังไงบ้าง
ใช่ ก็ต้องเป็นข้าวมันไก่นะครับอย่างแรกครับผม
ครับ
ส่วนที่สองก็จะเป็นน้ำซุปเป็ดตุ๋นมะนาวดองครับแล้วก็จะมีเมนูเสริมๆขึ้นมาก็จะเป็นข้าวไก่ทอด
ครับ
ข้าวหมูอบข้าวเนื้ออบ
เล่าให้ฟังหน่อยว่าสูตรไหหลำของร้านเนี่ยคือมันเด็ดยังไง
ตัวไก่นะครับจะไม่เหมือนที่อื่นก็คือตรงที่ว่า เป็นแบบว่าไก่ของเราจะเป็นไก่ทั้งตัวนำมาต้มทำให้เนื้อเนี่ยจะมีความแน่นและนุ่ม
ส่วนข้าวล่ะ
ข้าว
ข้าวมัน
ก็จะเป็นข้าวมันใช้เป็นข้าวหอมมะลิครับผมใช่ครับ
ครับและน้ำจิ้มสูตรไหหลำของร้านล่ะพอบอกเคล็ดลับได้ไหมยังไงบ้าง
ครับ ก็ของเราจะใช้เป็นเต้าเจี้ยวเม็ดนะครับผม
อ่าฮะ
ใช่ครับ
อ๋อหมายถึงว่าถ้าสูตรไหหลำในเต้าเจี้ยวที่เป็นน้ำจิ้มนี่มันจะเป็นเม็ดเลย
ใช่ครับผม ใช่ ก็อย่างตอนเด็กๆนะครับก็จะแบบ ทำได้อย่างเดียวก็คือหน้าที่แรกคือเก็บโต๊ะเช็ดโต๊ะ ทางคุณพ่อคุณแม่เขาก็ให้เราฝึกทำงานตั้งแต่เด็ก
ครับ
เราก็เลยมีประสบการณ์ ตรงนี้เราก็ค่อยทำไปทำมาทำไปเรื่อยๆ
จากเป็นแบบเด็กเก็บโต๊ะเด็กเสิร์ฟมาเป็นเจ้าของร้านต้องคุมงานทั้งหมดนะเป็นยังไงนะปัจจุบันวันนี้
ก็ พอเราทำงานตั้งแต่เด็กๆเราก็จะรู้ว่าตรงไหนมันมี ข้อผิดพลาดหรือว่าการทำงานเป็นยังไงเราก็สามารถควบคุมหรือว่าจัดการได้ง่ายขึ้นครับผม
มุมมองเนาะของคนที่แบบว่ามาตั้งแต่รุ่นเด็กช่วยพ่อแม่มาจนปัจจุบันกลายเป็นผู้ที่ต้องดูแลธุรกิจนะครับ
ครับ ครับ
เอาละฮะคุยกันมาขนาดนี้แล้วจัดเมนูเด็ดๆของร้านมงคลชัยหนึ่งมาให้หน่อย ว้าวเนี่ยฮะข้าวมันไก่มงคลชัยหนึ่งนะครับแหมจัดมาให้ครบทุกเมนูเลยนะฮะโอ้ ไหนๆมาร้านข้าวมันไก่เริ่มต้นกันที่เมนูไก่กันก่อนนะครับเมนูเด็ดของร้านเขาที่เขาบอกว่าจุดเด่นของไก่ของเขานะครับก็อย่างที่เห็นครับต้มด้วยอุณหภูมิที่ไม่สูงมากนะครับแล้วก็จะได้เนื้อไก่ที่แน่นๆเด้งๆแบบนี้แหละครับ
All I remember is I kissed her, kissed her. You told me we would have a good time. You said that everything would work out just fine.
นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในข้าวมันไก่ที่เคยทานมาแล้วอร่อย ที่สุดเลยก็ว่าได้ตัวน้ำจิ้มอย่างที่บอกว่าเป็นสูตรไหหลำเต้าเจี้ยวเนี่ย เข้มโดนมาเป็นเม็ดๆนะครับ
Some say love is gonna take you away.
กรอบมาก
Love is gonna take you away.
ละลายในปากเลยครับ แทบไม่ต้องเคี้ยวเลยฮะ หลังจากที่ได้ลองทุกเมนูของร้านมงคลชัยหนึ่งนะครับต้องบอกว่าถ้าส่วนตัวที่ผมชอบนะผมยกให้เมนูไก่ต้มแล้วก็ไก่ทอดนะครับถือว่าเป็นเมนูที่ใครมาร้านนี้ต้องลองเลยนะครับอยากจะลองเมนูเด็ดๆนะครับลองได้หมดเลยนะครับแต่ว่าที่สำคัญร้านนี้ต้องยกให้เป็นร้านเจ้าเก่าที่มีตำนานมายาวนานกว่า 60 ปีนะครับสำหรับมงคลชัยหนึ่งครับ
ฝากร้านข้าวมันไก่มงคลชัยสาขาติวานนท์ด้วยนะครับข้าวมันไก่ของเราจะเป็นสูตรไหหลำแท้ๆอยากให้ลูกค้าได้มาลองทานนะครับร้านของเราจะอยู่ปากทางเข้ากระทรวงสาธารณสุขนะครับ หรือก่อนถึงติวานนท์ซอย 3 ร้านของเราจะติดถนนใหญ่นะครับหรือว่าลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อได้นะครับ 02-527-3939 ครับหรือเบอร์โทร 085-908-9555 นะครับ
Some say love is gonna take you away.